สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูไข่ตุ๋นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ
กันเลยนะคะ ไข่4ฟองนะคะหมูสับค่ะ ซอสเห็ดหอม1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนค่ะ เกลือ1ช้อนค่ะซีอิ๊วขาว1ช้อน ต้นหอม แล้วก็ผักชีค่ะ เรามาลงมือทำเลยนะคะ ก็ตีไข่นะคะ ให้เข้ากันค่ะ เอาวัตถุดิบใส่นี่ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ นี่น้ำตาล1ช้อนค่ะ เกลือ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอสเห็ดหอมค่ะ ก็ตีเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้เราก็ใส่น้ำ สัก4ถ้วยนะคะ4ถ้วย ถ้วยตวง แล้วก็ผสม นี่นะคะ พอเราคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในซึ้งค่ะ เราก็มาเตรียมซึ้งนะคะตั้งเตาตั้งไฟไว้ก่อน เราตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เอาไข่มาหยอดนะคะ ตอนนี้เรามาที่ซึ้งนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เอาหมูใส่ลงไป ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยหยอดไข่ลงไปทีหลังนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะหยอดลงไปแล้วนะคะ หยอดไข่ลงไปให้เต็มเต็มถ้วยอ่ะ มันจะได้ สวย อันนี้เราก็ เอาต้นหอมใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นหอมใส่ ค่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นสุกแล้วนะคะ ตั้งเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ารับประทานนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับไข่ตุ๋นทำทานเองง่ายๆกันที่บ้าน ส่วนคลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไรให้ดูแล้วก็ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ